หลายประเทศทั่วโลกยังคงต้องเผชิญกับปัญหาวัตถุระเบิดซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ชาวบ้านที่เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต้องมาเสียชีวิตหรือพิการจากการที่ไปเหยียบเอากับระเบิดที่ถูกฝังไว้ และเชื่อหรือไม่ว่ามีการฝึกหนูเพื่อเข้ามาช่วยทำหน้าที่ค้นหาวัตถุระเบิดแทนมนุษย์ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นหนูฮีโร่ AbdulThaiTube จะพาไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของพวกมันกันครับ 1. ความเป็นมาของโครงการหนูฮีโร่ โครงการหนูฮีโร่เกิดจากความร่วมมือระหว่างประเทศ ระหว่าง APOPO องค์กรไม่แสวงหากำไร หรือ NGO ในเบลเยียม จับมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Sokoine และกองกำลังป้องกันประชาชนชาวแทนซาเนีย ตั้งโรงเรียนฝึกหนูขึ้นมา ในเมืองโมโรโกโร ประเทศแทนซาเนีย เพื่อนำไปใช้ในงานกู้กับระเบิดที่ฝังไว้ในประเทศต่างๆทั่วโลก ภายใต้ชื่อโครงการ HeroRAT หรือหนูฮีโร่ 2. ทำไมต้องเป็นหนู หนูฮีโร่นี้เป็นหนูพื้นเมืองแอฟริกันพันยักษ์ มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา เป็นสัตว์ฟันแทะที่กินเก่ง ออกหากินในเวลากลางคืน มีหูที่ใหญ่ กระพุ้งแก้มของมันสามารถใช้เก็บอาหารได้ มันมีขนสีน้ำตาลอมเหลือง เมื่อโตเต็มวัย ลำตัวตั้งแต่หัวจรดหางจะมีความยาวประมาณ 30 เซนติเมตร หนักราวๆ 1 กิโลกรัม และมีอายุยืนยาว 6-8 ปี หนูแอฟริกันพันยักษ์นี้เป็นสัตว์ที่ไวต่อการดมกลิ่น ฉลาด ง่ายต่อการฝึก น้ำหนักตัวไม่มาก ไม่ก่อให้เกิดปัญหาหากมันเผลอไปเหยียบกับระเบิดเข้าโดยไม่รู้ตัว ขนส่งข้ามประเทศได้สะดวก เพาะพันธุ์ง่าย เลี้ยงง่าย กินง่าย ทนต่อโรค เสียค่าใช้จ่ายไม่สูงในการเลี้ยงดู 3. ฝึกหนักก่อนจะเป็นหนูฮีโร่ ทางโครงการจะจับหนูตัวผู้ท้องถิ่นมาผสมพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่เตรียมไว้ เพื่อให้ได้ลูกหนูสายพันธุ์ดี และมีความหลากหลายทางพันธุกรรม และเมื่อลูกหนูอายุได้1 เดือนก็จะนำมาฝึกในขั้นตอนแรก คือให้ชินกับการเข้าสังคม เพราะพวกมันต้องทำงานร่วมกับคน จึงต้องฝึกให้ชินกับเสียงดังและการอยู่กับมนุษย์ จากนั้นเมื่อหย่านมแม่ก็จะนำมาฝึกดมกลิ่นดินระเบิดในห้องเรียนและให้รางวัลเป็นอาหารทุกครั้งที่มันดมหาดินระเบิดเจอ จากนั้นจึงค่อยออกไปฝึกนอกสถานที่ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีปลอกคอและเชือกคล้องตัวหนูเอาไว้ กระบวนการฝึกทั้งหมดจะใช้เวลาราว1 ปีหนูฮีโร่ก็พร้อมที่จะส่งออกไปปฏิบัติงานจริง 4. หนูฮีโร่ทำงานเร็วกว่าเครื่องตรวจวัตถุระเบิด ในการปฏิบัติงานจริงหนูฮีโร่1ตัวจะใช้เวลา 20 นาทีค้นหาวัตถุระเบิดในพื้นที่ราว 200 เมตร ซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าการใช้เครื่องมือและมนุษย์มากแถมยังมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะหนูสามารถดมกลิ่นระเบิดได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นระเบิดที่ทำจากโลหะหรือพลาสติกในขณะที่เครื่องจะตรวจได้เฉพาะวัตถุต้องสงสัยที่เป็นโลหะ ซึ่งในความเป็นจริงอาจเป็นแค่เศษเหล็กหรือฝาขวดน้ำอัดลมเท่านั้นทั้งยังลดการสูญเสียเจ้าหน้าที่ที่ต้องเสี่ยงกับระเบิดอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อหนูฮีโร่ตรวจพบระเบิดแล้วทีมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็จะเข้าทำการเก็บกู้เพื่อนำระเบิดไปทำลายต่อไป 5. หนูฮีโร่ทำงานที่ไหน ตลอดระยะเวลาราว 20 ปีที่มีการจัดตั้งโครงการหนูฮีโร่นี้มีการส่งพวกมันไปทำงานในประเทศที่มีปัญหาเรื่องกับระเบิดมาแล้ว 9 ประเทศรวมทั้งประเทศไทย และทุกวันนี้ยังคงมีหนูฮีโร่ปฏิบัติงานอยู่ในกัมพูชา แองโกลา ซิมบับเว และโคลัมเบีย ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นประเทศที่ยังคงมีกับระเบิดรอการเก็บกู้อยู่เป็นจำนวนมาก ในปี 2560 มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากกับระเบิดใน 60 ประเทศทั่วโลกราว 6,200 คน โดย 87% ของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นประชาชนธรรมดา 6. หนูฮีโร่ตรวจหาเชื้อวัณโรคได้ นอกเหนือจากการตรวจหาวัตถุระเบิดแล้วหนูฮีโร่ยังช่วยงานด้านการแพทย์ในการตรวจหาเชื้อวัณโรคได้อีกด้วยโดยหนูจะได้รับการฝึกแยกจากกลุ่มที่ใช้ตรวจวัตถุระเบิดแต่จะใช้แนวทางการฝึกคล้ายกันคือการฝึกดมกลิ่นแต่จะเน้นไปที่การฝึกดมกลิ่นเสมหะที่มีเชื้อวัณโรค หนูฮีโร่จะสามารถตรวจหาเชื้อวัณโรคได้ถึง100ตัวอย่างภายในเวลา 20 นาทีรวดเร็วและประหยัดกว่าการที่เจ้าหน้าที่ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูตัวอย่างเชื้อ ในแต่ละปีนั้นมีผู้ติดเชื้อวัณโรคราว 10 ล้านคน และ 1,600,000 คนต้องเสียชีวิตจากโรคนี้ ซึ่งมากกว่าครึ่งของผู้ที่ป่วยเป็นวัณโรคอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา จึงได้มีการจัดทำโครงการนี้เพื่อนำหนูฮีโร่ไปใช้งานในห้องแลบที่ประเทศแทนซาเนีย โมแซมบิก และเอธิโอเปีย โครงการหนูฮีโร่ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือโครงการรับอุปการะหนูเป็นรายตัวก็ได้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ apopo.org